ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
มาต่อกันจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมทิ้งท้ายเอาไว้
สิ่งที่สำคัญเลยครับ ต้องอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปหรือพูดตัดบท นะครับ คือเวลาเขามาอธิบายเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือพยายามตั้งใจฟัง สิ่งที่มัน ต้องพยายามมากๆเลยครับก็คือท่าทางการแสดงออกของเราครับการโน้มตัวนะครับการพยายามตั้งใจฟังการไม่สบตาการไม่จ้องหน้าจนเขาเกิดความกดดันมากจนเกินไป รับฟังเขาและค่อยๆช่วยกันประติดประต่อเรื่องราวทำให้เขาเนี่ยเกิดความผ่อนคลายมากขึ้นในการพยายามที่จะอธิบาย แล้วเรื่องนี้สำคัญมากนะครับยิ่งคุณอยู่ในจุดที่สูงมากขึ้นเท่าไหร่คนที่จะมาพูดคุยกับคุณจะยิ่ง เกิดความรู้สึกกดดันและอธิบายรู้เรื่องยากมากขึ้นเท่านั้นอันนี้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องปกติที่ผมเจอทุกวันนะครับ คือคนที่มาอธิบายอะไรกับผมเนี่ยสมัยที่ผมเป็นพนักงานปกติเนี่ยผมก็คือผมคนเดิมเนี่ยนะฮะเวลาเขาอธิบายผมไม่เห็นเขาจะอธิบายแล้วรู้สึกกดดันอะไรกับผมเลยแต่พอผมมานั่ง นะฮะอยู่ที่บริษัทของตัวเองเป็นเอ่อ ซี อี โอ เป็นเจ้าของมานั่งเนี่ยใครมาอธิบายอะไรกับผมถ้าเป็นน้องน้อยมาอธิบายนะโอ้โหจะดูน่าสงสารมากเลย นะปากสั่นมือสั่นอธิบายแล้วก็ประติดประต่อไม่ได้ ก็ต้องใช้ความใจเย็นนะครับสำคัญคืออย่าไปตัดบทนะยิ่งเราโยนความกดดันเข้าไปยิ่งจี้ยิ่งนะฮะกดดันเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเราเนี่ยแหละฮะ ในฐานะผู้นำ จะยิ่งทำงานลำบากมากขึ้นเท่านั้น เขาจะยิ่งอธิบายมากอธิบายให้เราเข้าใจได้ยากมากขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับตามความกดดันที่เราโยนเข้าไปเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่ารีบตัดบทอย่าพูดแทรก ให้กำลังใจเขาช่วยในการปฏิปต่อให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง เรามาช่วยนะฮะในการที่จะทำให้เขาอธิบายได้เข้าใจ ตรงนี้จะเป็นอีกข้อหนึ่งเลยที่จะช่วยเสริมสร้างภาวะความเป็นผู้นำของคุณในสายตาคนอื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อันที่สามนี้ผมคิดว่านี่อมตะมากครับแล้วผู้นำหลายคนเป็นแบบนี้ครับ ชอบติดพูดนานๆ ติดนะฮะเหมือนประหนึ่งตัวเองถือไมค์อยู่แล้วมีสปอตไลท์ฉายออกมา เวลาจะพูดอะไรบางเรื่องบางทีก็เกริ่นนำนานมากๆไม่เข้าเรื่องสักทีบางเรื่องควรจะ landing ได้แล้วไม่ยอม landing พูดวนไปวนมาย้อนไปย้อนมาอยู่นั่นแหละ คนฟัง เนื่องจากเขาเป็นลูกน้องใช่ไหมครับก็ไม่กล้าขัด จะแสดงออก ด้วยท่าทางหรือจะถามแทรกก็ไม่กล้า พี่ผู้นำก็เข้าใจว่าโหเขาพูดได้ดีมากก็พูดต่อวนวนวนอยู่แบบนั้นแหละ สิ่งที่เป็นข้อเสียเลยนะครับคือคนจะมองว่าภาวะความเป็นผู้นำของคุณมีไม่มากพอเพราะว่าคุณเริ่มขมวดจบและสรุปไม่เป็น เรื่อง ผู้นำที่ดีเนี่ยนะครับ ควรจะเล่าเรื่องง่ายๆเล่าเรื่องให้คนฟังเข้าใจได้ง่ายๆภายในเวลาอันสั้น ไม่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันจะยากลำบากในการเข้าใจมากแค่ไหนก็ตาม บางอย่างอาจจะต้องเป็นการเล่าเรื่องแบบค่อยๆปล่อย บางอย่างอาจจะโอเค ทุกคนอาจจะรู้และเข้าใจที่มาเป็นอย่างดี อาจจะเล่าเข้าเรื่องสรุปได้เลย แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดมากๆครับ คือการที่จะต้องทำให้คนอื่นต้องทน เหมือนเขาต้องมาถูกบังคับ นั่งฟังคุณร่ายยาวในเรื่องที่มันอาจจะไม่จำเป็น เกริ่นนานบ้างล่ะ หา landing ไม่เจอบ้างแหละ เอ่อ พูดแต่เรื่องของตัวเองบ้างแหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยไม่มีเรื่องของความกดดันนะ ไม่มีเรื่องของการตัดสินไปก่อนล่วงหน้าเหมือนสองข้อที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ไม่มีเรื่องของความหยาบคายเข้ามา แต่มันเป็นเรื่องว่าด้วยเรื่องของเวลาและกาลเทศะล้วนๆ ความเป็นผู้นำของเราไม่ควรจะถูกเอาไปใช้กลายเป็นสิ่งที่มันต้องฟอร์สหรือบังคับให้คนอื่นเนี่ยต้องมาฟังเรา ในเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวเขาและเขาไม่ได้อยากจะฟังเลยครับ อาจจะมีถ้ามันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับเขานี่โอเคนะ คือ storytelling ของผู้นำบางคนเนี่ย ก็แตกต่าง ผู้นำแต่ละคนมี storytelling วิธีการเล่าแตกต่างกันไป บางคนชอบที่จะเล่าย้อนอดีตนะฮะย้อนประวัติศาสตร์ เชื่อมโยงประวัติศาสตร์มาถึงปัจจุบัน เพราะว่าอาจจะมี คลังข้อมูลในหัวค่อนข้างมาก บางคนเก่งในเรื่องของการสร้าง inspiration สร้างแรงบันดาลใจ ก็อาจจะมีตัวอย่างประกอบในการสร้างแรงบันดาลใจ บางคนอาจจะมีอ่านหนังสือเยอะนะครับ ก็ยกตัวอย่างจากหนังสือเข้ามาเพื่อที่จะประกอบความน่าเชื่อถือ วิธีการนะครับ สไตล์ของผู้นำแต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่ ทั้งสามผู้นำที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับ ดีทั้งสามท่านถูกไหมครับ ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ดีอยู่แล้ว ต้องระวังเตือนตัวเองให้มากๆ เรื่องของการพูดมากจนเกินไป จนทำให้มันไป ด้อยค่าไอ้ความสามารถอื่นๆ หรือ ความ จุดเด่นอื่นๆของคุณในฐานะเป็นผู้นำนะไม่ว่าจะเป็นการมีคลังข้อมูลมากนะครับ การยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ได้ดีนะครับ การ มีตัวอย่างจากหนังสือหรือความรู้รอบโลกที่เป็นตัวประกอบ แล้วก็ช่วยให้ เป็นการสร้าง inspiration ให้กับคนฟังได้ อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาลดทอนคุณค่าภาวะความเป็นผู้นำของคุณ ด้วยการที่คุณพูดมากเกินความจำเป็น นี่คือสามข้อครับที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทริคง่ายๆที่คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในทุกๆวัน ผมเชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็น ซี อี โอ แล้วครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็น ซี อี โอ เก่งกว่าผมแน่นอน น่าจะรู้อยู่แล้วในสิ่งที่ผมพูดไป แต่น้องๆที่กำลังจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ ไม่ว่าจะนำเล็กหรือนำใหญ่ก็ตามเนี่ย คุณกำลัง เอ่อ เปลี่ยนจากคนที่มองดูคนอื่นกลายเป็นคนที่ถูกคนอื่นเฝ้ามอง เพราะฉะนั้น ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเช่นเดียวกัน ก็ให้กำลังใจน้องๆที่กำลังจะเป็นผู้นำที่ดีทั้งในวันนี้แล้วก็ในอนาคตทุกๆคนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี